ค่ะ
เชิญครับ
บทพิสูจน์ความแกร่งแห่งเพชรแท้ จะแน่วแน่ก้าวไปให้ถึงฝัน จะย่อท้อหวั่นไหวทำไมกัน หวังและวันแห่งเส้นชัยไม่ไกลเกิน ครับท่านประธานพิสุกิจแล้วก็ท่านรองประธานพี่อริยานะครับ คิดถึงนะครับ สามปีไม่ได้เจอกันเลยนะครับ แล้วก็ ซี อี โอ ทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็คณะกรรมการบริหารพี่น้อง Happy พี เอ็ม นะครับ ผู้นำทุกคนทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาจากทางกัมพูเชียนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาจากสปป.ลาวนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนะ จริงๆแล้วก็กล่าวคำว่าสบายดีกับพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับนะไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วพื้นเพเดิมก็คือคุณพ่อเองก็เป็นคนทางเชียงขวางนะครับ ก็เลยอพยพไปอยู่เมืองไทยนานแล้วนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของ Happy พี เอ็ม นะครับ ก็จริงๆแล้วว่าคือ ยี่สิบสาม ปีจริงๆเลยนะครับ ด้วยปณิธานที่ Happy พี เอ็ม ตั้งมานะครับ ในเรื่องของการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ และที่สำคัญคือในเรื่องของการมุ่งเน้นในการทำธุรกิจระยะยาวนะครับ และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้เนี่ยผมกล้าได้ยืนยันเลยนะว่า ยี่สิบสาม ปีที่ Happy พี เอ็ม ได้ตั้งปณิธานไว้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีและปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้บริโภค ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราเจอนะครับ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยบนเส้นทางกับบริษัท Happy พี เอ็ม บนเส้นทางของผลิตภัณฑ์โพลิตินเนี่ย ยี่สิบสาม ปีที่ผมได้พบได้เจอได้เห็น เห็นแววตานะครับสำหรับผู้ป่วยที่หมดหวังนะครับ เขาเรียกว่าหมดหวังคือที่จะหาย แต่นะครับปรากฏว่าเมื่อได้เจอกับผลิตภัณฑ์โพลิตินแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันสามารถจุดประกายความหวังของเขาขึ้นมาได้ ผมเจอผู้ป่วยบางคนนะครับ บนเส้นทางนี้เนี่ยที่เราเดินมาเนี่ย ยี่สิบสาม ปีเนี่ย ผู้ป่วยบางคนนะครับ ซึ่งถูกพิพากษาแล้วนะครับ หมอพิพากษาแล้วครับว่าอีกสามเดือนตาย หมอพิพากษาแล้วว่าไม่เกินหนึ่งปีตาย แต่เชื่อไหมครับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ ยี่สิบ ปีแล้วยังอยู่ ไม่น่าเชื่อนะครับ คือนี่คือความศรัทธา นี่คือบทพิสูจน์นะครับ บทพิสูจน์คุณภาพของผลิตภัณฑ์ นี่คือความเชื่อมั่น คือความศรัทธาที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ และความเชื่อมั่นและศรัทธานี้เนี่ยมันตอบโจทย์ด้วยยอดขายนะครับ มากกว่า สิบ ล้านขวด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และนะครับ บอกได้เลยว่า ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย Happy เอ็ม ไม่ได้หยุดนิ่งแค่ตรงนี้ Happy เอ็ม ยังพัฒนานะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อให้เราเนี่ยได้ไปนำเสนอให้กับลูกค้าให้กับคนที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรารู้กันอยู่แล้ว ในชื่อว่าผลิตภัณฑ์ Pollinax นะครับ เป็นการประสานพลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์กับงานวิจัยทางการแพทย์ ซึ่งลงตัวมากๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรทีเดียวกว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมา ซึ่งในตัว Pollinax เองนะครับ มีส่วนประกอบที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะนะครับเรื่องของ จี หกสิบ นะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อเป็นตัวตัวสารสกัดจากข้าวรายเนี่ยนะครับนะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ ระบบ เขาเรียกอะไรระบบ การไหลเวียนของเลือดได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ช่วยในเรื่องของเอ่อ สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ นอกจากเรื่องของ จี หกสิบ แล้วเรายังใส่ในเรื่องของแคลเซียมแอสคอร์เบตลงไป ซึ่งเป็นเป็นตัวที่ เขาเรียกอะไรเป็นวิตามินซีที่เป็นกลางนะครับ เมื่อเราบริโภคเข้าไปเนี่ยมันมันช่วยในการ จะได้ไม่เป็นไม่มีปัญหาต่อกระเพาะอาหารนะครับ ซึ่งแคลเซียมออกซิเดตแอสคอร์เบตตัวเนี้ยเมื่อเราบริโภคเข้าไปแล้วนะครับ นอกจากเราจะได้วิตามินซีแล้วเนี่ยเรายังได้ในเรื่องของแคลเซียมเสริมเข้ามาอีกด้วยนะครับ นอกจากแคลเซียมแอสคอร์เบตแล้วนะตัวแคลเซียมแอสคอร์เบตเองเนี่ยมันจะทำงานร่วมกับเอนไซม์สองตัวนะครับ ร่วมกับเอนไซม์สองตัว ซึ่งเขาเรียกว่า prolyl hydroxylase กับ lysyl hydroxylase ทำงานร่วมกับเอนไซม์สองตัวนี้ในการอะไรครับ ในการสังเคราะห์เรื่องของคอลลาเจนขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราใส่ให้ไปก็คือเรื่องของ zinc amino chelate ซึ่งเป็นสังกะสีที่อยู่ในรูปของ chelate นะครับ ซึ่งสามารถที่จะดูดซึมนะครับได้ ในลำไส้เล็กนะครับได้เกือบหมดเลย เราจึงให้อยู่ในรูปของอะมิโน chelate ซึ่งเป็นการเอากรดอะมิโนมานะครับแล้วก็มาร่วมกับสังกะสีนะครับทำเป็นรูปของอะมิโน chelate นะซึ่งสามารถที่จะดูดซึมได้อย่างเต็มที่ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งนะครับ ช่วยในการ พัฒนานะครับ เขาเรียกอะไร T cell นะครับซึ่งเป็นเซลล์สำหรับกำจัดเชื้อโรคนะครับนะเป็นเซลล์สำหรับช่วยในการป้องกัน ร่างกายของเรานะครับนะโดยเฉพาะนอกจากเรื่องของสังกะสีคีเลตแล้วนะครับเรายังใส่เรื่องอะไรครับเรื่องของ acerola cherry นะครับเป็น acerola cherry สกัด ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันให้วิตามินซีที่สูงมากๆนะครับซึ่งนะครับ acerola cherry สกัดเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คืออะไรครับเขาจะเป็นตัวไปช่วยลดคอร์ติโซนนะครับคนที่ มีความเครียดบ่อยๆคนที่มีความเครียดมากๆนะครับมันก็สามารถที่จะไปช่วยลดคอร์ติโซนและก็ช่วยในการเขาเรียกอะไรยับยั้ง นะครับอนุมูลอิสระด้วยนอกจากนั้นยังยับยั้งในเรื่องของกระบวนการสร้างเมลานินในเม็ดผิวทำให้ป้องกันอะไรครับป้องกันเรื่องของเอ่อ เป็นฝ้าเป็นกระนะครับ และที่สำคัญเราใส่อะไรไปด้วยเราใส่นะครับแอคซิโซนเข้าไปนะแอคซิโซนตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้เม็ดยาของเรานะครับตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะ แตกตัวและละลายได้เร็วสามารถที่จะรับประทานไปแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับอย่างรวดเร็วนะเราจึงใส่แอคซิโซนเข้าไปนี่คือส่วนประกอบที่สำคัญอีกอันหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับที่เราใส่ให้เข้าให้เข้าไปกับไอตัว Pollinax ก็คือเรื่องของ Next นะ Next เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญครับลักษณะของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเยลลี่นะครับเหมือนกับเป็นเยลลี่ซึ่ง Next ตัวนี้เองเนี่ย มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆนะครับและช่วยในการกำจัดนะครับทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรานะครับทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราและยังมีเรื่องของไฟโตสเตอรอลนะครับไม่ว่าจะเป็น stigmasterol campesterol ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ stanol นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างเป็นเป็นโครงสร้างเขาลักษณะคล้ายๆเหมือนกับคอเลสเตอรอลนะครับสามารถที่จะไปแย่งคอเลสเตอรอลในการที่จะดูดซึมเข้าสู่ลำไส้เล็กนะครับมันก็สามารถที่จะไปแย่งคอเลสเตอรอลเนี่ย เข้าดูดซึมเข้าไปก่อนจับเข้าไปก่อนสุดท้ายคอเลสเตอรอลก็เข้าไม่ได้นะครับนะ และซึ่งสำคัญคือตัวตัว Pollinax ตัวนี้มันสามารถวัดด้วยค่า ORAC score บอกได้เลยนะครับว่า ORAC score ของ Pollinax ได้สูงมากนะครับถ้าเทียบกับผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แบล็คเบอร์รี่นะครับตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย Pollinax ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มี ORAC score ที่สูงมากๆนะครับบอกเลยว่าสูงที่สุดเลยถ้าเราที่เราที่ที่เราเคยเจอผลิตภัณฑ์มานะครับไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับผลไม้ไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับพวก กระหล่ำกระหล่ำเขียวกระหล่ำม่วงนะครับเรื่องของ อะไรอ่ะ มะเขือเทศนะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยซึ่งนะครับตัวไฟโตสเตอรอลเองที่อยู่ใน Next ตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะนะครับช่วยในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดนะครับป้องกันการเกิดการเหนี่ยวนำที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งนะครับช่วยในเรื่องของ ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลนะครับในระบบทางเดินอาหารและในหลอดเลือดนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ในการที่จะต้านอนุมูลอิสระ เมื่อเรานำนะครับทั้งหมดนี้มารวมกันด้วยพลังประสานอย่างลงตัวของเอ่อสาร ไม่ว่าจะเป็น acerola cherry ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Next ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคลเซียม ascorbate นะครับนะเราเอามารวมกันแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพลังธรรมชาติกับงานวิจัยทางการแพทย์เนี่ยผลออกมาส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ Pollinax เนี่ยนะครับมีค่า โอแลก มากสูงที่สุดเท่าที่เราเคยมีมานะครับ บอกได้เลยนะครับว่าในท้องตลาดปัจจุบันนี้ไม่มีตัวไหนที่สูงเท่ากับ Pollinax อีกแล้วครับ ท่านสามารถไปชนได้เลยครับทุกยี่ห้อ นะครับกับเรื่องของ โอ แลก Score ตรงนี้ นอกจากนั้นนะครับยังส่งผลในเรื่องของการสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เรื่องของการสังเคราะห์คอลลาเจน เรื่องของการยับยั้ง การสร้างเมลาโทนินนะครับ เรื่องของช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะเรื่องของสุขภาพหัวใจ เรื่องของสุขภาพผิว และที่สำคัญคือเหมาะทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชาย โดยเฉพาะนะครับมันเป็นตัวเขาเรียกว่า antimicrobial คือมันเป็นตัวกำจัด ต่อต้านกับเรื่องของแบคทีเรีย โดยเฉพาะพวกเชื้อสเตปโตคอคคัสที่ทำให้เกิดเป็นหนอง นะครับ หรือพวกเชื้อรา พวก Candida albicans Candida albicans เนี่ยมันเป็นราที่ ท่านสังเกตนะครับ โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยนะครับนะบางครั้งมีตกขาว ตกขาวเหล่านี้บางทีเกิดจากฮอร์โมนก็ได้นะถ้าเกิดจากเชื้อราส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยพูดตรงๆเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของเป็นเชื้อราตกขาวจากเชื้อไอ albicans ตัวนี้นะครับ บอกกันเลยนะครับว่าท่านสามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จริงๆแล้วว่ากินก็ได้ทาก็ได้ เอาตำตำตำแล้วก็ทาอย่างได้เลยนะครับ แต่จริงๆนี้เป็นแกะแคปซูลออกทาก็ได้ครับสำหรับเชื้อรานะครับสำหรับเชื้อรา เพราะฉะนั้นด้วยพลังประสานตรงนี้เราจึงพบว่านะครับละอองเกสรข้าวไรของเรานะครับ บวกกับ Next นะครับ บวกกับ Acerola Cherry นะครับ มันสามารถช่วยให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของหนึ่งนะครับภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ผู้ที่เปราะบางโดยเฉพาะคนที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอก็คือผู้สูงอายุ นะครับนะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะครับ อ่อนแรงนะครับ แล้วก็อ่อนเพลีย เอ๊ะตื่นทำไมมาเช้าทำไมอ่อนเพลียอยู่เรื่อยๆเลย มันเกิดจากสภาวะความเครียด มันเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจ มันเกิดเกิดจาก สภาพแวดล้อมสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมันเกิดทำให้ต่อมหมวกไตล้า เมื่อต่อมหมวกไตล้าเนี่ยความอ่อนล้ามันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนนะครับซึ่ง Pollinax สามารถช่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพและอันสุดท้ายคืออ่อนล้าคืออะไรผิวหนังอ่อนล้านะครับนะช่วยในเรื่องของปรับปรุงสภาพผิวทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งเต่งตึงโดยเฉพาะการสังเคราะห์คอลลาเจนโดยเฉพาะการเรื่องของการกำจัดแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหนังนี่คือเรื่องย่อๆของตัวผลิตภัณฑ์ Pollinax นะครับรับประทานยังไงนะครับขนาดรับประทานตามมาตรฐานเลยนะครับรับประทานยังไงเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง วันละสองเม็ด นะครับวันละสองเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้เรื่องของอาการสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งเรื่องของการสร้างร่างกายให้สมบูรณ์นะครับเพื่อเสริมประสิทธิภาพสุขภาพเพื่อเสริมสุขภาพให้มีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลาบอกเลยนะครับว่าโพลิตินถือว่าเป็นคำตอบของคำว่าสุขภาพดี อืม นะครับ แฮปปี้